เวนอมคอดำธรรมชาติ
โอ้โห
หนูเห็นหน้าลุงเอแล้วบอกได้คำเดียวว่า
ว่า
ยัดแหนมตัวไล่นี้
น้องน้องน้อง
ยางมาตอยเตรียมหลบ3 2
น้องกูไม่ใช่ยางมาตอย
Toilet Skibidi Toilet Skibidi Toilet Skibidi Toilet
บิดเหรอ
ต้นเพลงบราซิลหน่อยครับ
เดี๋ยวเฮ้ย ไม่เอาน้องพี่บอกหลายครั้งแล้ว500ไม่ใช่ว่า ให้500แล้วแบบให้500แล้วต้องเต้นกูไม่ได้หิวเงินแบบ
ครับสาระนะครับถ้าเป็นเวนอมตัวจริงต้องลงไปเลื้อยได้นะครับ พี่เคยคิดเชิงมายคราฟครับลุงเอเคยนึกครึ้มใจเห็นหมูนรกตีกันเลยเอาจูดี้ไปควงให้มันดูมครับ
เฮ้ยหมูนรกตีกันอยู่เว้ยเฮ้ยอย่าตีกันเอมาแล้วไป
ผมสงสารลุงเอมากเลย
ลุงเอเคยคิดไหมคิดเชิงลุงเอเคยเอ ลุงเอเคยเอไหมลุงเอเคยคิดไหมเฮ้ยมึงอยู่ไหน เวนอมตกใจหมดเลย
เวนอมหรือหนุมานตากแดดเยอะเกินครับ
น้องหนุมานตากแดดพ่อมึงเถอะมีด้วยเหรอ
เวนอมปรับภาพต่ำเหรอครับ
น้อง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 เหมือนไหม
วันนี้แต่งเป็นเวนอมหลังโดนหมูยอไซส์69ถีบประตูรูโบงใช่ไหมครับ
น้อง
หมายสี่เหลี่ยมยางมาตอย
เวนอมพ่อมึงโดนหมูยอเหรอ
เวนอมไรวะกูนึกว่าหน้ากากนักมวยปล้ำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหน้ามวยปล้ำตัวซูโม่
น้องกูไม่ใช่หน้ากากมวยปล้ำไอ้สัสวันนี้แต่งตรงเป็นราหูอมจันทร์เหรอครับมึงเป็นอะไรกันวะ
เวนอมคอดำธรรมชาติ
โอ้โห คอดำธรรมชาติไอ้สัส
ลุงเอครับรอบตัดให้ฟังหน่อยครับ
ปัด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 
เวนอมหรือเวเครื่องหมายดอลลาร์เครื่องหมายดอลลาร์ตะไร
น้องกูไม่ใช่เวโปรตีนด้วยไอ้เหี้ยคนเหี้ยอะไรคอสเพลย์เป็นเวโปรตีนมึงบ้าปะ
เล่นเอยกมือมาหน่อยครับเกาหลังให้หน่อยขึ้นอีกหน่อยซ้ายลงมาอีกหน่อยตรงนั้นละครับ
เพื่อไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่
เอาไวสัตว์กูก็นึกว่าโดนระเบิดตายไปแล้วกูอุตส่าห์เศร้าเมืองกลับมาหา
เอามึง spoil เหรอมึงอย่า spoil หนังนะน้อง
วันนี้ลุงเป็นผีตาโขนคางแยกหรอ
น้องผีตาโขนคางแยกป้ามึงเถอะไอสัตว์ผีตาโขนบ้านมึงคางแยกละ ควา
ลุงเอครับตั้งใจฟังผมนะครับลองฟังดีๆนะแล้วคิดไตร่ตรองอีกทีนะครับไปให้พ่อมุงไป
อ้าว
ลุงครับตอนนี้ยังเข้ากลุ่มนินทาราคา200ทันไหมครับเห็นว่าโค้งสุดท้ายแล้วอยากเข้าครับ
โค้งสุดท้ายพบ
สวัสดีฉันวินิซีอุสถ้าฉันได้บรรลงดอแล้วขอฝากไว้ในรูดอากอคุณได้ไหม
วินนี่ได้บรรลงดอฝากไว้ในดากกูอี
ลุงเอยิ้มให้ดูหน่อยครับและอยากโดเนทยาสีฟันให้ไปแปรงฟันจริงๆเลยว่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟันเหลืองเตอตั้งแต่ผมดูลุงเอไลฟ์มาไลฟ์นี้ลุงเอแต่งหน้าน่ากลัวจริง
เห็นไหม
เป่ายิงชุบกันไปยิงยาปะกะเป่ายิ่งชุบกันไกลใครแพ้2เปิดเสมอ1ปะชนะ3ปะถ้าผมแพ้เดียวตบเอง
กูโดนอยู่ดีเหรอยังไงกูก็โดนอ่ะเนี่ย
จีบีดมีหนูเห็นหน้าลุงเอแล้วบอกได้คำเดียวว่า
ว่า
ยัดแหนมตัวไล่นี้
น้องน้องน้องดูมันบอกได้คำเดียวน้องสาวพูดว่าสาวพูดกับกูอย่างนี้น้องอย่าแหนมตัวไรนี่น้องมึงดูมันดิ ดูสาวพูดกับกูอย่างเงี้ย
ยางมาตอยเตรียมหลบ3 2
น้องกูไม่ใช่ยางมาตอย
อุ้ยพ่อตายเลย
โอ้
เวนอมยิ้มงี้เสน่ห์ล้นเลยครับฟันเหลืองดี
เนี่ย
ช่วงนี้สนับสนุนโดยยาสระผมตราลุงเอหัวทอกยิ่งสระยิ่งถลอกหัวเถิกซีดานเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอแก่คางซีเคร็ต
ยิ่งสายยิ่งถลอกน้องดูยาสีฟันยาสระผมเหี้ยใครจะซื้อมึง
เวนอมร่างอ้วนหรอลุงเอผมคิดว่าเปลี่ยนคอนเทนต์จากตีมังกรเป็นตีกาหรี่ให้มันจบจบไป
น้องน้องในนี้มันไม่มีในนี้มันไม่มี
ลุงเอสุดหล่อครับผมมีอะไรอยากบอกลุงขอพูดตรงๆนะครับนี่คอสเพลย์เป็นเวนอมหรือคอสเพลย์ไปทางเวลูกออสครับผม
ครับ ได้ครับ ได้ครับ น้องเวลูกออสน้อง
สวัสดีครับท่านเปาวันนี้เปิดศาลประหารหัวจูดี้ใช่ไหมครับ
มันบอกกูไปทางเวลูกออส น้องคนเหี้ยเลยคอสเพลย์เป็นลูกออสนะ
ลุงเอตกถังสีหรอครับ
มึงเป็นเหี้ย
ทูโวยอ้มคุยผมดูโวยเออทูโวยอ้มคุยผมดูโวยเออทูโวยอ้มคุย
น้องน้องเวนอมมันอมไม่ได้ มึงจะโดนสิงนะเวนอมอมไม่ได้ครับน้องเวนอมมันอมไม่ได้ครับเอรักมุก
ครั้งแรกค่ะลุงเครื่องดื่มที่ลุงชอบไม่น่าใช่จีบีดนะคะ
เฮ้ย เป็นอะไรหรอ
น่าจะเป็นจีริบจิบรีมากว่า
อี เป็นจีลิปนะอีดอก
คอสเพย์เป็นโอริโอหรอครับ แจกว่าแฟนผมเองครับสวยน่ารักที่สุด IGS ฟาทู
เดี๋ยวนะน้อง กูแต่ง1 ชั่วโมงมึงบอกกูคอสเพลย์เป็นโอริโอ
หวัดดีครับดูครั้งแรกชื่อหดนะครับ
สวัสดีครับ ให้พ่อมึงเถอะ
หดตี
กูแต่งเป็นชั่วโมงมึงร้องคอสเพลย์โอริโอไอ้
เวนอมหรือหัวดอลนไฟครับ
น้องให้พ่อมึงทำเถอะหัวดอลนไฟไอ้ควาย
เวนอมร่างกินเยอะปะครับผมเคยเห็นเวนอมกินคนแต่เวนอมตัวนี้ควรกินสมองนะครับ
เวนอมกินแซบไอ้สัตว์ โอ้โหน้อง
ลุงเอครับ happy birthday เพื่อนผมหน่อยนะครับมันชื่ออาซาปามหายไตชิกซิกซิกดีจีดีเอชฮาร์ดนุดนุดครับ
ครับ birthday น้องอาจจะไป
ลุงเอครอสเป็นที่เคยเลือนลาง
ชื่อพ่อ
ลุงเอครับลุงเอาเท่ากระดูกมาป้ายหน้าทำไมครับ ลุงเอครับอันนั้นปากเวนอมหรือครับ
เวนอม
ลุงเอ็มชอบผู้หญิงคนหนึ่งเขามายืนฉี่ข้างผม
น้องชอบผู้หญิงคนหนึ่งยืนฉี่ข้างผมอะไรมึงอย่าเบี้ยว
เวนอมที่ผมเคยเห็นไม่มีคางสองข้างนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหัวซีดานคางซีเคร็ต
น้อง น้องไม่ต้องเสือกหรอกไอ้เฮียเวนอมมันอาจจะเป็นร่างใหม่
กินเค้กก็เช็ดหน่อยเถอะเอทุเรศ
กินเค้กเช็ดหน่อย มันบอกกูกินเค้กเลย
ไปดำน้ำหาปลาหมึกที่ไหนมาหรอครับ
น้อง มันบอกกูโดนดีป่ะมึงมันโดนกูมันคิดว่ากูโดนหมึกไอ้สัตว์อย่างนี้เหรอว่ายไปหมึกพ่นใส่ไอ้เหี้ย
ลุงเอครับผมมีเรื่องจะบอกครับเรื่องนี้สำคัญมากลุงขาระหว่างปากเวม่อมของลุงกับฮีของหนูอันไหนกว้างกว่ากันคะ
ครับ หนูก็ต้องเอามาให้ดูก่อนนะคะ เอาให้ลุงดูก่อนดิหนูเอามาให้พี่ดูก่อนแล้วพี่วิเคราะห์ได้ว่า
เหมือน ถ้าปากใหญ่ขนาดนี้เลียกี่ทีน่าจะขึ้นสวรรค์เลยคะ
น้อง เอ้ยมาดิน้องส้มมาดิลองดูไหมล่ะขึ้นสวรรค์จริงป่ะ
Toilet Skibidi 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 Toilet Ski วันนี้คอสเพลย์เป็นเวนอมร่างเฮงเล่าหรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเวนอมหมดอายุ
เวนอมแฮงเหล้า กูไม่เคยเจอเวนอมแฮงเหล้าน้อง
หูปากไอควย
ขอโทษครับ
ลุงเอเคยใส่แว่นอยู่ดีๆแล้วอยากเอาจูดี้ไปทอดกินไหมครับ
เดี๋ยวนะใส่แว่นเกี่ยวเฮียอะไรกับหำไปทอด
คนดูครับเวนอมในหนังมันเก่งเสมอต้นเสมอปลายแต่เวนอมใน
ครับ ใช่
stream ตัวนี้โง่เสมอต้นเสมอปลาย
ขมับแม่งนะมั้ง
สีขาวนั้นตาวีนอมหรือเกลื่อนขึ้นครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอย่าลืมเอาซีมาทานะครับ
ไม่ใช่เกียร์น้องตาเวนอมมีความ
ถูโวยอ้มคุยผมรู้โวย
น้องเวนอมอมไม่ได้ครับเวนอมอมไม่ได้ครับ
ถูโวยอ้มคุยลุงเอครับตอนเด็กๆผมมีความฝันยิ่งใหญ่ผมอยากเป็นคนชนชั้นสูงโตมาเลยขับรถเหินชนบ้านชั้นสอง
ครับ เอา เอ้ย น้องมึงอย่าหลอนนะไอ้เหี้ยมึงดอนมึงดีดแล้วนะ
ก่อนจะไปหาปราสาทเนเธอร์ไปหาสมองก่อนนะคะลุง
โอ้โหอีไม้มึงตบกับกูไม่อีดอก
ลุงเอเคยคิดเชิงนนทบุรีไหมครับเอาทุเรียนกับเครื่องปั้นดินเผายัดรูสวรรค์ให้จบไหมครับ
ยังไงวะ น้องมันเชิงนนทบุรียังไงนะเอายัดเอาเครื่องปั้นดินเผา
หาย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 ทุยด้วย ลุงเอเคยคิดเชิงแม่บ้านเอาจูดี้มาถูพื้นว่าจะสะอาดไหมครับ
มันไม่สะอาดหรอกน้องหำกูไอ้เหี้ย
เวนอมแลบลิ้นโชว์หน่อยครับ สาระครับลุงเอหันหลังไปหยิบจีบีดหน่อยครับ
ครับ
เอ้าทุกคนลุงหันหลังให้พวกเราทะลวงเร็ว
ทะลวงโพ่ง
ลุงเอครับแฟนผมยังมูฟจากแฟนเก่าไม่ได้เลยทำไงดีครับ
ครับ เฮ้ยทำไมอ่ะ มึงก็ ให้เขาโมกแทนก่อนน้องถ้าเขามูฟไม่ได้อ่ะลองให้เขาเริ่มจากโมกก่อนบิดเหรอ
ลุงครับลุงเอต้นเพลงบราซิลหน่อยครับ
เดี๋ยวเฮ้ยไม่เอาน้องพี่บอกหลายครั้งแล้ว 500 ไม่ใช่ว่า
ตอกติ๊ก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 ตอกธีรศิลป์ดา
ให้ 500 แล้วแบบ ให้500แล้วต้องเต้นกูไม่ได้หิวเงินแบบนั้นน่ะ
ลุงเอครับลุงใช่ตัวที่ออกข่าวปะครับที่ออกข่าวว่ามีเวนอมหลุดคอกมานั่งเล่นเกมไมคราฟ
กูเต้นไม่ไหวหรอกน้อง 500ก็จริงอ่ะ แต่อย่าให้เป็นเงินเลยพี่ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เจอเวนอมตัวเป็นๆเหมือน
ให้เงินแล้วแบบต้องเต้นต้องเต้นบราซิลหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ลุงเอครับสาระนะครับถ้าเป็นเวนอมตัวจริงต้องลงไปเลื้อยได้นะครับ พี่เคยคิดเชิงไมคราฟครับจุดไฟประตูนรกไม่ติดเลยเอาจูดี้ไปถูให้มันติดไมครับ ลุงครับผม search ชื่อลุงในฮับมันขึ้นว่าลุงเอควันเขียวนี้คือไรครับอธิบายที เอมาเล่นอารยาให้จบก่อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอกลัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเดียวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอตะกะถังน้ำวาวสีดำ เวนอมนี่เองเข้ามาเห็นเป็นนกกรงหัวจุกลุงเอทำคางมากี่บาทครับขอเอาจูดี้ถูคางได้ไหมครับ
มึงอย่าจังไรนักหนาเถอะครับ
นกแสกมา
น้องนกแสกบินผ่านน้อง นกแสกบินผ่าน
เอครับยีฟันให้ดูหน่อยครับฟันเหลืองมากครับให้ผมส่งยาสีฟันไปให้ไหมครับ
ไม่ต้องเสือกหรอก
เอคางหว่องเอคางแยก
คางว่องพ่อ
ลุงเอครับผมเศร้าครับผมเคยพูดได้แต่ผมก็ถูกทำร้ายจนพูดไม่ได้อีกใช่แล้วผมคือบัมเบิลบี
ครับ เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย ใช่แล้วพ่อมึงเถอะใช่แล้วใช่แล้วอยู่นะ
ลุงเอบ้านผมเคยล้มละลายมาก่อนจนมาเจอเว็บเวนอม88ที่ลุงเอโปรโมทผมลงอ้อยผมถึงมีวันนี้ได้
เฮ้ยจริงเหรอ ไปบอกพ่อไปเวนอม 88ไปสัตว์ไป มีวันนี้พ่อมึงน้องไป
สปอยตอนจบเวนอมครับ
ยังไงวะ
เวนอมสู้เวแยกไม่ไหวเลยใช้หมูยอคู่ 3,000 ซีซีจนเวแยกปากแหว่ง
เวแยกพ่องไป สปอยพ่องฟังไปอย่างนี้ไปเวแยกไป
ลุงเอยิ้มหน่อยครับให้ใบเหลืองผมทำไมครับ
ให้ใบเหลืองนะสงสัยมึงเสียพ่อมึงมั้งนะกูเลยให้ใบเหลืองมึงนะไอ้ควาย
ทำไมต้องด่าลุงเอกันด้วยครับผมไม่เข้าใจอย่าไปด่าลุงเอเลยใช่ไหมครับลุง
ทำไมเหมือนกัน กูก็ไม่เข้าใจใช่ ใช่
บักอ้วน
บอกอ้วนอ้วนหนักกว่าพ่อมึงเหรอ
เวนอมปกติเขากินสมองแต่อันนี้ไม่มีสมองเพราะกินรี
น้องเวนอมกินรีพ่อมึงเถอะเวนอมเฮียอะไรเวอร์ชันไหนมึงอะ
ลุงแพ้งาดำหรอครับ
น้องคนเฮียอะไรแพ้งาดำกูไม่ได้แพ้งาดำกูเป็นเวนอม
โจ๊กเกอร์ตากแดดเมืองไทย
มันก็ไม่เป็นอย่างนี้หรอกต่อให้แพ้งาดำ
ปกติลุงเอทานบาฟหรืออาหารเม็ดคะ
กูต้องเปิดศึกว่ะ บาฟคืออะไรอ่ะมึงจะทานบาฟก็ได้ครับ
ถ้ากระแสหนังแนวชีเปลือยมาลุงจะโป๊หรอครับ
น้องกูก็ไม่โง่แต่งทุกอย่างหรอกน้องมีหรอ
เคยเห็นแบทแมนถอดหมวกเลยวันนี้เพิ่งเห็นว่าแบทแมนไม่มีผม
น้องแบทแมนถอดหมวก
เวนอมกินไปกี่ตัวแล้วครับอ้วนขนาดนี้
เวนอมไม่ย่อยไงกูเป็นเวนอมไม่ย่อย
จากที่ผมติดตามมาการแต่งหน้าพัฒนาขึ้นเยอะมากเลยครับแต่สมองยังโง่อยู่ที่เดิมเลยขอบคุณ
เห็นไหม พวกมึงเป็นเฮียอะไร
ลุงเอครับไปแสงหนังเรื่องที่ยอไหมครับเดี๋ยวผมให้เป็นพระเอกให้ผีเอาหมูยอไล่เทง
ครับ เฮ้ย หนังผีเฮียอะไรหมูยอไล่แทง
ทำไมเวนอมเวอร์ชั่นนี้คางไม่เท่ากันอะครับ
เสือกไอ้มึงเสือก
ลุงเอเคยคิดเชิงไมค์ครับเอาจูดี้ขุดเพชรไหมครับ
ยังไงหรอ ไม่ได้ครับน้อง
ลุงเอเคยชักว่าวไหมครับแล้วเอาอะไรชักครับ
ฮะพ่อมึงใช้อะไรชักกันน้องฮะใช้อะไรชักเวลาเขาชักกันมึงใช้อะไรฮะ
ลุงเอครับพรุ่งนี้ผมสอบร้องเพลง
มึงใช้ถุงมือทานอสไหลสามแต่ละเรื่องไม่รู้ไปทำต้นตีนอะไรใช้อะไรชัก
เวนอมพ่อมุงใส่แว่นอาไอสัจจะไอจันไรเยสแม่ไอเลือใส่แว่นหาพ่อมุงอาไอฟันเปียก
น้องเวนอมร่างแก่ไงสัตว์ มึงฟันเปียกเวนอมร่างถ่ายตาสั้นมึงไม่เคยเจอเหรอโรงพยาบาลอะไรวะวันฟอ
ลุงเอเคยไอ ลุงเอคะลุงเคยคิดเชิงเวนอมไหมคะที่สิงร่างจูดี้แล้วไล่เสียบรูโบงคนไปทั่วอะคะลุง
น้องเสียบรูโบงเสียบรูโบงดูมึงพูดดิน้อง
ชอบลุงหนูรักลุงมากๆนะคะลุงอยากไปเดทกับหนูไหมคะหนูยังไม่เคยทำเลยคะ
จริงเหรอ เฮ้ยอยากดิ เฮ้ย
หนูเพิ่งอายุ13ค่ะ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาค่ะ
เวนอมหรือปลา
ไม่เอาค่ะไม่เอานะคะไม่เอาค่ะหนูพี่ไม่ไปแล้ว
ลุงเอเคยดูสกิบิดี้แล้วนึกครื้นใจเอาจูดี้ยัดโถส้วมไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม AR หมูยอไซลุงเอครับรู้ไหมครับปลาอะไรไม่มีชีวิตติ๊กตอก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 ไม่ใช่ปลาตายครับแต่เป็นปรากฏว่าเป็นพ่อลุงเอ
น้องดูแล้วไปยัดทำเฮียอะไรอ่ะ ครับ ว่า ปลาอะไรไม่มีชีวิตวะ ตรงกันเลย
หุบปากหันหลังมาตับตับตับ
เอาไอ้สัตว์มึงจะด่าเวนอมเอา มึงแน่จริงมึงเอาเวนอมเอา
ลุงคอสเพลย์เป็นโยกุดหรอครับ
มึงเอา มึงเอา ให้จบไป วนเวียนแต่กระดากูวนวันเอาดิ
บอกรักคนชื่ออิมหน่อยขอเซ็กซี่เซ็กซี่ค่ะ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 
รั กอิมนะครับ อิมจ๋า
ลุงเคยนึกครื้นใจเล่น มายคราฟ อยู่ดีๆเงียนจับกระดอถูหน้าจอคอมไหมครับ
นึก เงียน ถ้าอย่างนั้นน่ะก็งงเลยว่าทำทำไมจากตัวเองนะครับ
ลุงเอครับทำท่าซิลของโรนัลโดหน่อยครับ5
กูว่าก็ลงนะ
บาท4 บาท3 บาท2 บาท1 บาทซิล เหมือนดี้ toilet Skibidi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  toilet เอเคยอมจูดี้แล้วเอาให้หมากินไหมครับ
ไม่เคยเลยครับทำเหี้ยอะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกันจะทำไปทำไมครับ
ตั้งแต่ดูลุงเอมาผมอยากบอกความในใจจากใจจริงเลยครับว่าตึกตักตักตักตึกตักตักตักตึกตัก
ได้ครับ ว่า น้องความในใจน้อง
ลุงครับวันนี้วันเกิดผมกับน้องอวยคมให้หน่อยครับวันเกิดจริง
มันบอกความในใจตึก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 นะครับ
ลุงเอครับผมอยู่หน้าบ้านลุงครับลงมารับผมหน่อยครับ
ครับ เฮ้ยจริงเหรอมาทำสื่อมาทำเหี้ยอะไรครับน้อง
เมืองหลวงประไทยชื่ออะไรติ๊กตอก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 โตเกียวไอ้โง่
กรุงเทพกรุงเทพ เมืองหลวง
ลุงเอเคยนึกคลื่นใจเห็นหมูนรกตีกันเลยเอาจูดี้ไปข่วงให้มันดูมครับ
ครับ เอาหำควงให้มันดูเพื่อเหี้ย
เอคะหนูโดนผู้ชายหลอกไม่คิดว่าเขาจะหลอกหนูหนูเสียใจมากๆเลย
เฮ้ย ทำไมอ๋อ เฮ้ย สู้ๆนะ
ผู้ชายถ้ำ
ผู้ชายทำพ่อมึงเถอะมันไม่มีควาย
ด่าไอสาหน่อยครับมันด่าผมว่าอ้วนหน้าซีอุยคางซีเครตหัวซีดาน
เดี๋ยวนะแปลกๆนะคุณนะด่าไอ้สาเนี่ย สามด่าคุณนะ
ลุงเอครับแฮเพื่อนผมหน่อยชื่อปอนขอภาษาหมานะครับ
ครับ แบบ
ผมเจ็บแขนมากครับขอกำลังใจหน่อยครับลุงเอผมใช้วันฟอร์อมาครับ
นะ
Skibidi คางอูด Skibidi คางตูด Skibidi คางบูด Skibidi คางหลุม Skibidi คางลุงเอเคยคิดเชิงวิศวกรเอาจูดี้มาค้ำคานบ้านไหมครับ
น้องมึงเก่งจังวะไอสัตว์หำกูเนี่ย
ลุงเอครับจูดี้ลุงเอชื่ออะไรครับ
ครับ ก็ชื่อจูดี้ไงครับน้องหำกูไม่ได้ตั้งชื่อนะครับนะชื่อปีเตอร์นะครับชื่อเล่นนะ
ลุงเอครับน้ำอะไรเป็นพ่อคนตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยน้ำปะป้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงแย่เฮ้ยไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เจอเวนอมตัวเป็นๆดีใจมากๆเลยครับ
ครับ น้ำอะไรเป็นพ่อคนนะน้ำ นะฮะ ทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอ
ลุงเอครับผมอยากเห็นลุงเอทำคลิปสอนโกนขนน้องจูดี้ครับ
ครับ น้องมึงดูเรื่องดีๆมั่งเถอะ
ลุงเอเคยนึกครึ้มใจเห็นหมูนรกตีกันเลยเอาจูดี้ไปควงให้มันดูมครับ
เฮ้ยหมูนรกตีกันอยู่เว้ยเฮ้ยอย่าตีกันเอมาแล้วไป
สวัสดีครับลุงเอผมสงสารลุงเอมากเลยคลิปเล่นเกมผีทีไรใจแทบจะวายทุกทีดูแลตัวเองด้วยนะ
เฮ้ยอย่าตีกัน อย่าตีกัน ควงหาไม่ดูมากเลยเฮ้ยหมูนรกอย่าตีกันขอละ
ลุงเอครับถูเวยอ้มคุยผมดูเวย
ขอละ อย่าตีกันหมูนรก
ถูเวยอ้มคุยถูเวยอ้มคุยผมดูฮี
หมูนรกอย่าตีกันเอขอเอขอแล้วจะควงหาหมาพ่อมึงเหรอฮะ
ลุงเอวันนี้เพื่อนผมตัดผมเสร็จแล้วบอกให้ดมหัวให้หน่อยเอากับกำแพงโชว์หน่อยครับ
กูถามมึงเถอะ
ลุงว่าลุงหล่อไหมครับผมว่าไม่ ผมจะมา spoil ตอนจบเวนอมนะครับก็คือเวนอมสู้ไม่ไหวเลยต้องแยกกับตัวร้ายให้ฮีระเบิดแทน
เฮ้ยอย่า spoil น้องอีทีระเบิดพ่อ
ลุงเอครับแต่งหน้าเก่งจริงๆครับเหมือนมากๆสมจริงจัดๆขนาดฟันยังเหลืองเหมือนต้นฉบับเลย
ครับ จริงเหรอ เฮ้ย น้องฟันกูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรน้องธรรมชาติ
แวะทักทายสวัสดีครับลุงเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแหว่งในอมราขึ้นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปีเตอร์ไม่ทันเสยคางก็พร้อมแยกแล้ว
สวัสดีครับ
ลุงคอสเป็นไรอะดูไม่รู้เรื่องใครให้ลุงตอบ
น้องดูมันพูดปีเตอร์ยังไม่ทันเสยคางกูคางกูพร้อมแยกแล้วน้อง
อยากให้ลุงเอเปอร์หัวลุงเอเคยนึกครึ้มใจดูเวนอมในโรงหนังแต่เอรู้สึกตื่นเต้นแล้วลุกขึ้นมาชักว่าวไหมครับ
ดูมันพูด ดูเวนอมอยู่ดีรู้สึกตื่นเต้นทำอะไรไม่ถูกชูวูแม่งเลย
เวนอมภาคนี้ดูอ้วนๆนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอบักอ้วน
ดีเหมือนกันงงเลยทำทำนี้อะไร กูงงอ่ะ
จะร้องเพลงดากอนบอลให้ฟังเช่านาเย็ดเช่านา
ได้ครับ น้องมันชาวนาเฮ็ดชาวนาเฮียอะไรชาลาเฮ็ดชาลามึงชาวนาเฮ็ดชาวนากู
ลุงครับเพื่อนลุงครับหันซ้ายทีครับหันขวาอีกทีครับชัดเลยไนกี้ปลอม
ครับ น้องน้อง
คอสเพนเป็นเวนอมกู้นึกว่าเป็นลูกผู้ชายไม้ตะพด
น้อง น้อง มึง
ลุงเอบอกรักเพื่อนผมหน่อยครับเพื่อนชื่ออนซับ
น้อง ชัดเลยในกี้ปลอมน้อง เดี๋ยวกูหลุด
คติวันนี้อยู่ให้เป็นเย็นให้ได้เครื่องหมายดอลลาร์เครื่องหมายดอลลาร์พร้อมรึงตาย
น้องชัดเลยในกี้ปลอมน้อง
ลุงเอครับเวลาไปกินข้าวจ่ายแยกหรือจ่ายรวมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอคางซีเคร็ต
ครับ น้องใครคนบ้านพ่อมึงกินข้าวจ่ายให้คางด้วยเหรอจ่ายแยกจ่ายรวม
รอลุงไปออกช่องกาลดี้ toilet skibidi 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 toilet สกิ
ลุงเอครับผมบอกอยากแฟนไปสวนสัตว์แฟนพากลับบ้านผมบอกแฟนมาท่าบ้านทำไม
หารูลงครับขอดกดก
แฟนบอกเดี๋ยวให้ดูอนาคอนด้าทำยังไงดีครับน้องไปสวนสัตว์แฟนมันจะให้ดูอนาคอนด้าไอ้เหี้ยทำยังไงดี
ลุงเอครับ
น้อง สวยแม่นว่ะ
ขอให้ของตกลงไปลาวาครับ
ไอ้เนี่ยมึงเกือบไปไอ้สัตว์มึงแช่งกูไอ้เด็กเป็ด เนี่ยตกแม่เนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ลุงเอแต่งตัวเป็นลูกผู้ชายพันธุ์ดีเหรอครับมาแล้วลูกผู้ชายพันธุ์ดีโรโร
กูขอโทษ ไอ้สัตว์ เดี๋ยวตั้งหลักก่อน
ผมเพิ่งเข้ามาดูครั้งไลฟ์ถึงกี่โมงครับ
เดี๋ยว ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนไอ้แม่งเอ้ยโจทย์เต็มเลยเดี๋ยว
ลุงเอต้มให้ดูหน่อยครับ
อย่ายิงกู เดี๋ยวเอขอโทษเอขอโทษทุกคนเอผิดไปแล้วเอขอโทษหมูป่ามาเร็ว
ลุงเอแต่งหน้าเหมือนดากหมาเลยครับ
น้องดูมึงพูดดิสัตว์เลเวลมันตกอย่างเงี้ย
วันนี้วันเกิดผมอวยพรให้ผมหน่อยครับจากนั้นอวยคมผมสวัสดีครับผมมาเพิ่งดูไลฟ์ครั้งแรกใช่คนขายหมาบางแก้วใน TikTok ไหมครับ
น้องมึงอย่าหลอนนะกูไม่เคยขายหมาบางแก้วไอ้เหี้ยคนละคนแล้ว
ลุงเอเคยสงสัยไหมครับว่าดาราที่ดังๆเขาสามารถนั่งยองๆอือได้ไหมครับ
ครับว่า น้องแล้วมึงคิดว่าดาราตีลังกาขี้ไอ้เหี้ย
เอมา
ครับ
ลุกขึ้นโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้โลกได้เห็นรำมวยแล้วฟันศอกโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทย ช่วยกันกดไลค์ให้ถึงหิวข้าว
เนี่ย ไปแดกที่เว้ย
ลุงเออวยพรวันเกิดย้อนหลังให้หน่อยครับ
Happy
รักนะครับลุงเอเยเวนอม
birthday น้องก้าวนะครับ birthday นะจ๊ะน้องก้าว
ลุงเอครับผมเห็นกางเกงในลุงนะคะครับลายคิตตี้สีชมพูสวยมากๆครับ
ครับ ลุงเอไม่ได้ใส่เกงใน
อ้าปากหน่อยครับรู้หอนเก่งมากครับ
<laughs> บลู
กายกันชูมือขึ้นโบกขวาโบกซ้ายโบกขวาโบกสูงสูงโบกหัวหนึ่งแปะ
ได้ครับ
พี่เอคะ
ครับ
ไออ้วน
อ้วนพ่อมึงเถอะ
เวนอมหรือเวตาลผมเจอเด็กช่างถามเรียนไหนว่าเอาเปล่าผมไม่ยอมคนด้วยเลยเดินลงไปเอากะมันทุกวันนี้มีลูก2 คน
โอ้โห
ลุงเอครับคางลุงผ่านมาตรฐานมอก.ไหมครับ
ครับ น้องไม่มีใครเขาพาไปตรวจอะไรไอสัตว์มอกเฮียอะไรคางไปตรวจกับคางรู้หรอก
ขอบคุณครับลุงเอที่ทำให้ผมหายเศร้ารักลุงนะครับ
เอ้ยขอบคุณมากนะครับไปกูเศร้าแทนแล้วตอนนี้เวลากูลงไลฟ์ไปกูซึมเลยลุงเอครับลุงเอครับกูหลอนเนี่ยลุงเอครับ
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
แบบ ขี้อยู่ลุงเอครับไอสัตว์อยู่ในโถส้วมบอกว่าลุงเอครับ
เป็นห่วงขอบคุณทำไมไม่ได้หมายถึง
ลุงเอครับ เสียงอยู่ในหูกูลุงเอครับ
ลุงเอเคยคิดเบื่อเบื่อเลยเอาจูดี้ไปตีกระแพงวัดเล่นไหมครับ
ลุงเอเคยคิดไหม คิดเชิงลุงเอเคยเอเอลุงเอเคยเอเอไหมลุงเอเคยคิดไหมเฮ้ยมึงอยู่ไหนเฮ้ย
ผมมาโดครั้งแรกลุ้นแต่ว่าเวนอมพิการทางอากาศฟันไหมครับ
กูกลายเป็นอย่างเงี้ย มึงเชื่อป่ะเอเอเฮ้ย
ตอนแรกเห็นเป็นแองกรีเบิร์ดกลายพันธุ์
มึงเอเออยู่ไหนวะ ลุงเอครับเฮ้ย
ลุงเอแต่งตัวเป็นเวนอมหรือเวน่าครับผมเห็นแล้วหัวข้าวอยากไปโรงเรียนเลยครับ
แม่งกำลังแบบสมมุติว่ากูกำลังจะนอนห่มผ้า
ลุงเอเคยนึกคลื่นใจให้เวนอมช่วยเยสลุงไหมครับ
เอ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  เอ บางทีกูคิดนะเอเฮ้ยเอเออยู่ไหนวะ
ลุงเอเคยนั่งไถ TikTok แล้วนึกครึ้มใจเอ๊ะถ้าเราเอานิ้วไปปานร่องดากแล้วเอามาดมมันจะหอมไหมนะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะจำลองเหตุการณ์นะครับนะฮะตอนนี้นะครับจำลองเหตุการณ์นะครับจำลองเหตุการณ์โดเนทนะครับลุงเอเคยไหมครับแบบนั่งไถ
วยากาศดกฟาดหน้าน้ำตาไหล
TikTok อยู่ดีๆนะฮะไถอยู่
ด่าไอโอ๊ตหน่อยครับมันนินทาลุงอยู่
แล้วก็ นึกถึงใจเอ้ยเบื่อจังเลยป่าล่องดักแป๊บนึง แล้วก็ดมเกี่ยวเหี้ยอะไรน่ะ
เวนอมโชว์หนวดหน่อยได้ไหมครับหนวดเวนอม
เนี่ย ไอสิ่งที่มันพูดมันคืออย่างเงี้ยนะครับน้องเนี่ยมึงช่วยตัดสินหน่อยนะ
คุณเอคสิริยากจะบอกว่าแค่หน้าปกติกูก็จะหลุดขำตอนอ่านโดลาแต่งหน้าเป็นขีกหัวดำอีกไอเอ
ว่า น้องประหลัดขีกหัวดำมันบอกกู
กันไม่ได้ลุงเอเคยชักว่าวไหมครับ
น้อง เคยไม่เคย
ว่าหนูรักลุงเอมากๆเลยค่ะรักจริงๆนะคะติดตามมานานแล้วค่ะ
จริงเหรอ เฮ้ย
อยากเลียรูอุ่นลุงเอค่ะ
รู้อุ่นมึงไงดา
ลุงเอครับผมจะซื้อบ้านแต่เงินไม่พอแม่เลยบอกให้ไปกอรุงศรีผมต้องเตรียมดาบกับโล่ไหม
ครับ นี่เตรียมไปหาพ่อไปฟันพ่อมึงเหรอเตรียมโล่อะ
อย่าดีค่ะจะหาเกมอีกกี่ก็ไม่สนุกเท่า Last War ค่ะเชื่อหนูสิคะ
น้องกูไม่เล่นหรอกคารัดวอยอีดอกให้ป้ามึงเล่นแต่อีเวจังไรไฟไหม้มึงอะ
1 บวก1เท่ากับ2 แล้วรากที่2
สอง
3คูณรากที่2 6เท่ากับเท่าใด1 ลุงเอเกลียดจูดี้ตนเอง 2บิตคนดู3 เมินแชท
มึงโง่หรือเปล่าคนเฮียลากต้นไม้มาพูน มึงหลอนไหน
พี่แยกเคยนึกคลึ้มใจตัดจูดี้แล้วมายัดดากตัวเองไหมครับ
เฮีย ลุงเอเคยนึกขึ้นใจไหมครับตัดหำมายัดดากตัวเองอะฮะข้อมูลด้วยครับ
ลุงเอครับลุงเคยเมียไม่ให้จิ้มเลยเอาจูดี้ถูช่องแยกที่คางไหมครับ
ครับ เมียไม่จิ้มแม่งมันไส้เอาหำถูนี่ดีกว่า เป็นยิ่งยงเลยเป็นยิ่งยงอ่ะ
ลุงเอบอกแต่งตัวเป็นโดเรมอนโดนซิมบิโอตมาหรอครับ
น้องโดเรมอนโซโนซิมบิโอตคืออะไรอ่ะตัวมีอยู่เนี่ย
สวัสดีค่ะดูลุงเอครั้งแรกค่ะลุงอายุเท่าไหร่หรอคะ
ครับ 30 กว่าครับ
โถแก่ขนาดนี้ยังทาหน้าปัญญาอ่อน
เอาอีสัตว์
สวัสดีครับผมคือจีนซีฮ่องเต้ผมเพิ่งฟื้นคืนชีพผมจะให้คุณหนึ่งกองทัพผมขอล่อรูโบงได้ไหม
สวัสดีครับ น้องจินซีจะให้กูกองทัพหนึ่งแต่ขอแลกล่อลูโบง
ลุงเอครับผมจะขออนุญาตรบกวนลุงนิดนึงครับช่วยปิดกล้องหน่อยได้ไหมครับผมกลัวอึ่งอ่าง
ครับ ได้ครับ ได้ครับ ทำไมอ่ะ น้องอึ่งอ่างโพ
ลุงเอเคยคิดจะเอาจูดี้ไปแต่งซิ่งไหมครับ
ครับ นี่ครับจูดี้ทรงเชงครับวันนี้
สวัสดีค่ะลุงเอรักลุงนะคะหนูเป็นกำลังใจให้เจอโดเนทด่าก็อย่าใส่ใจนะคะ
สวัสดีครับ เฮ้ย ได้ครับ
ไอ้คางตูด
เมื่อไอ้สัตว์
เอ Skibidi ลุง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 เมื่อวันก่อนเวนอมยังอยู่ที่คออยู่เลยวันนี้ลามขึ้นหัวแล้ว
ลุงเอ Skibidi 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 ลุงบอกว่า น้องเวนอมบ้านพ่องลามได้เหรอไม่ใช่เชื้อโรค
ก๊อกก๊อกก๊อกลุงเอครับเปิดประตูบ้านให้หน่อยครับจะไปจิบรีด้วย
เฮ้ยสวัสดีครับ เปิดแล้วครับ เฮ้ยจิบลีด้วยเนาะ
ผมว่าจะไปแก้ศูนย์แก้รอแต่ผมเกลียดแก้อยากทราบว่าผมสามารถแก้ผ้าครูแทนได้ไหมครับ
นี่เคียง น้องมึงอย่าจังไรเถอะไอ้เหี้ย
ลุงเอครับพอดีผมเพิ่งซื้อโทรศัพท์มาใหม่อยากจะทดสอบความดังของลำโพงโทรศัพท์ขอหนึ่งแปะดังๆครับ
ครับ เฮ้ย ได้ครับ
ผมจะแสดงสะกดจิตนะครับลุงเอลุงเอยกมือสองข้างขึ้นเรียบร้อยสะกดจิตเสร็จแล้วขอสองแปะแยก
เฮ้ย น้องมาสะกดจิตกูน้องมาสะกดจิตกู
เอเอเรามีอะไรจะบอกฮันแน่
มีอะไรบอกเหรอ มีอะไรจะบอก
ไอฮันแน่ ไอฮันแน่
มีอะไรจะบอก
ไอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอน้อย100เกม love love
เอน้อย100เกมนะครับใช่
ถึง300 00 sub แล้วลุงจะเปิดทูตโชว์คนดูไหมใคร
น้องไอสัตว์มึงอยากให้มันบินเหรอไอ้เหี้ย
ลุงเอครับลุงเอครับผมมีคำถามกับอะไรไม่แน่ใจติ๊กตอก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 เฉลยกำลังมัง
ครับ กะอะไรไม่แน่ใจวะ กะอะไรไม่แน่ใจ น้องกะไม่แน่ใจ
ลุงเอครับผมบริจาคเงิน20 บาทให้หมานะครับ
กะละมัง น้อง
มายังไง
กะไม่แน่ใจน้องกะละมัง
นี้ลุงต้องไปชนกับสอนเพชรนะครับไหนลองทำท่าตีที่ผมซ้อมให้ดูหน่อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอไก่ชน
รวยแล้วกู เฮ้ย
ลุงเอครับพรุ่งนี้ผมสอบแล้วครับช่วยอวยคมผมหน่อยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักลุงเอสวัสดีครับผมมาจากสรรพากรเรื่องที่คุณเลี่ยงภาษีแต่ถ้าคุณคงจูดี้โชว์ผมจะปล่อยคุณไป
สวัสดีครับ เฮ้ยน้องกูอยากให้เขาปล่อยว่ะแป๊บนึงนะ
ลุงเออันปันที่ดูไลฟ์อยู่ลุงเอแล้วแชร์จอในดิสแอบชอบลุงเอครับ
แป๊บนึงน้องแป๊บนึง พี่กลัวสรรพากรมันจะได้ปล่อยพี่
ลุงเอสักหลังหรอครับสักลายเกลื่อน
ไม่ใช่ครับแป๊บนึงนะพี่ขอควงแป๊บนึงน้องๆสรรพากรจะได้ปล่อยพี่
ที่แยกครับกยศผมจะเซ็นให้ตอนไหนครับ
ครับ น้องกูไม่ใช่พ่อมึงครับไปกูเซ็นกยศอยู่นั่นแหละไอ้สัส
ลุงเอครับผมโดนเพื่อนแกล้งที่โรงเรียนหนักมากเลยครับเพราะผมบอกผมเป็นเมกาทรอน
ครับ เฮ้ย ไม่ต้องกลัว น้องมึงบึ้งเหรอ
อยู่สื่อกระดันซื่อบื้อเอาใจไปหาหม่องเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขากะยังบ่อแลบ่อเหลียว
ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรหมัดกูได้อยู่ มึงเป็นนกแสกอะไรไอ้เหี้ยฮะ น้องนกแสกบินมาอีกแล้วกูเบื่อจริงๆเลย
หนูน้อยใจแฟน
ทำไมหรอ
ขอร้องให้หน่อยนะคะ
เป็นอะไรอ่ะ
แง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 
ไม่ต้องร้องนะ
แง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 ลุงเอครับโรคอะไรพูดเพราะติ๊กตอกติ๊ก
โรคอะไรพูดเพราะวะ
ติ๊กตอกโรคพิษสุนัขจ้าพ่อดีโรคเบาหวาน
เบาหวานนะครับ
คืนนี้ไปต่อเสมอแมนยูดีไหมครับ
น้องรถพูดเพราะโรคพูดเพราะโรคเบาหวานน้อง
ไหนมีแต่คนบอกบ้านคือ safe zone วันพ่อกับแม่หลังจากเลิกงานก็เล่นแต่ Warzone ไม่เห็น safe zone เลยเศร้า
น้องพ่อแม่มันเล่น Warzone มาน้อง
ลุงเอครับยกมือซ้ายครับ
ได้ครับ
ยกมือขวาครับยกเพื่ออะไรครับเลียจูดี้ดีกว่าครับ
เออ
ลูกพี่เอขนูชอบพี่มากๆเลยค่ะสนับสนุนตลอดไว้โดนหลอกไอ้งัวไอ้แยก
เอาอีสัตว์อีดอกอี golden flower อะไร
ดูลุงเอตั้งแต่โล5 บาทครับชอบมาก
จริงเหรอ
ไม่จริงไอ้สั้น
เอา
เอาพ่ออ่ะ
เอา เวนอมไม่ชอบเลยอย่างเงี้ย
งอป่าเลิกจีบรอจนาแล้วมาไลฟ์สดแล้วหรอครับ
ไม่ใช่งอป่าเวนอมครับมึงเคยดูไหมเหี้ยเวนอม